ทำไมพูดไม่ลอกอ่ะ
แล้วทำไมต้องบังคับให้บอกว่าลอกก็ไม่ได้ลอกไง
ก็ตาลก็รู้ว่าเต้ยไม่ชอบการโกงข้อสอบอ่ะ
แล้วก็หายใจหายใจใช้เทคนิคหายใจ
แล้ววันนี้เนี่ยในห้องนี้ก็มีอุปกรณ์ในการ live streaming ให้ดูอีกด้วย
โอ้ครบเลย
อ๋อ ไป
ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้อง Dek Maharai
ตาล งานไม่ใหญ่แน่นะตาล ถ้าเป็นงานแบบที่ฉันเห็นเธอตามในข่าวอ่ะฉันไม่ไปแน่
งานเล็กๆ งานสบายๆ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นแหละเต้ย เธอต้องมาให้ได้นะ เพราะเราอ่ะไม่ได้ออกงานด้วยกันนานแล้ว
โอเค โอเค ก็ได้ เดี๋ยวฉันขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งแล้วกัน คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้าเฮ มอคคาซุปริยากินะหรือปาต้องโกปักซอยบา
พัด
ละ
พี่ว่ามันยังขาดขาดไปอยู่นะ ต้องเพิ่มอีกหน่อยอ่ะ
เฮ้ยทำไม shot feel แรงขนาดนี้อะคุณพี่ เป็นเพราะว่าหนูเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าคะ มันคงต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เอามาคุยกันให้รู้เรื่อง
แต่ยังบอกในตอนนี้ไม่ได้นะครับ ต้องรอไปดูในรายการวันนี้ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
งั้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
เด็กมาเอ้ยเออ
เด็กมหาลัย ทุกคนวันนี้เตเต้ยและตันตานะคะพาทุกคนมาที่คณะนิเทศศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมว้าย ตาล
ค่ะ
เคยมาแล้วนะ แบบแบบปังแบบสับ
รอ เหรอ
สับประหลาด นี่อยู่กับใครหนุ่มรอ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเกินเกิน
โอเคได้
ผมบีมอธิชาติครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลคณะนิเทศศาสตร์มหาลัยศรีปทุมครับ ซึ่งคณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆครับ มีทั้งการผลิตสื่อแล้วก็ production ต่างๆ ทั้ง Pre Pro Post อย่างเข้มข้นกันเลย
โอ
บอกเลยว่าวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากแล้วก็สนุกแน่นอนด้วย
้ เกี่ยวกับแบบครบเลย
ใช่ครับ
ด้านนิเทศเลย
ใช่เลย
น่าสนใจมาก ไปเลยไหมคุณพี่
ไปเลยฮะ
ทางไหนคะ
ทาง
เฮ้ยคุณพี่จับไหล่อ่ะ
หุยแล้วเธอตื่นเต้นอะไร คนอื่นเขาก็จับ
แล้วครับตอนนี้นะครับเราก็ได้รับไมค์ต่อจากพี่บีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เย้
ครับผมฐานนี้นะครับผมก็คือฐาน
ค่ะ
Learning by Doing นั่นเองนะครับผมปอนนะครับ FD สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลปี 3 ครับ
สวัสดีค่ะหยกค่ะ สาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ปีที่ 2 ค่ะ
อ่า
พี่ปอนกับพี่โยก
พี่บอยกับพี่โยก
ครับผม
สาขานี้ค่ะ เรียนอะไรบ้าง สอนให้แบบ
เดี๋ยว
พี่ๆนักศึกษาเป็นยูทูบเบอร์เลยหรือเปล่า
โอ้
เออ เปิดเลยมาถึงก็เปิดเลย
เดี๋ยวให้พี่หยกพูดให้
ค่ะสำหรับสาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์นะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ การออกแบบก็คือการครีเอทีฟนะคะก็คือการสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ผ่าน ผลิตสื่อผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ก็สาขานี้นะคะก็จะเรียนได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ การเป็นยูทูบเบอร์การเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็ยังเป็นอีก 10 กลุ่มอุตสาหกรรมที่ทางภาครัฐเนี่ยสนับสนุนนะคะ ก็สามารถกู้ได้ทั้งกยลอแล้วก็กยศค่ะ คณะเรานะคะก็ยังสอนให้ทำงานกันเป็นทีมนะคะ ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะรับโปรเจกต์แบบกลุ่ม หรือว่าโปรเจกต์แบบเดี่ยวนะคะ ก็ทำโทนกล้องนะคะ mood and tone นะคะ หรือว่าจะเป็นการตัดต่อการทำ sound เสียงนะคะ
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับ เรารู้เบื้องหน้าแล้วนะครับ รู้วิธีการทำงานต่างๆทุกๆแพลตฟอร์มแล้ว เรายังต้องรู้เบื้องหลังอีกด้วยนะครับผมว่าจะผลิตสื่อยังไงนะครับ การ live streaming ยังไง ผ่านทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยในห้องนี้ก็มีอุปกรณ์ในการ live streaming ให้ดูอีกด้วย
ครบเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะครับ
ใจไม่ไหว
ที่นี่เขาเรียนแบบ learning by doing จริง ๆ นะคะ
เออ
เออ
สรุปได้ลอกข้อสอบปะ
ไม่ได้ลอก ก็บอกว่าไม่ได้ลอกไง
ตาลบอกลอกตาลก็บอกมาเลย
ไม่ได้ลอก
เพราะว่าเห็นมันจะได้จบไงทำไมพูดไม่ลอกอ่ะ
แล้วทำไมต้องบังคับให้บอกว่าลอกก็ไม่ได้ลอกไง
ตาลก็รู้ว่าเต้ยไม่ชอบการโกงข้อสอบอ่ะ
ก็รู้ก็ไม่ได้ลอก
รู้ก็บอกลอกก็บอกลอกมันไม่ได้ยาก
ไม่ได้ลอก
เขาก็เห็นกันหมด
ก็บอกว่าไม่ได้ลอกไง
อาจารย์ยังเห็นเลย ตอนนี้ตาน่าเกลียดมากอ่ะ
ไม่ได้ลอก
ทำไมไม่ยอมรับอ่ะ
ไม่ได้ลอก
บอกมาเลยว่าลอก
ไม่ได้ลอก
โอเคโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน จำไว้นะ การแสดงคือการรับและการส่ง เมื่อกี้เพื่อนอะพยายามส่งความรู้สึกของเรา เขาบอกว่า you ลอก
ค่ะ
หน้าที่ของ you คือ you contact กับเขา แล้วรับความรู้สึกที่เขาส่งมา หน้าที่ของหนูคือ พอรับมาแล้วรู้สึกยังไง ฉันไม่โอเค ฉันปฏิเสธ
ค่ะ
ฉันไม่ยอมรับกับสิ่งที่เธอพูด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราทำนึกออกไหม
ค่ะ
แล้วก็หายใจหายใจ ใช้เทคนิคหายใจ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นแล้วแบบเรากำลังจะกรี๊ดอะแล้วเราไม่ยอมหายใจ มันจะหายใจ นี้ไม่ได้ โอเคเนาะหายใจ
ได้
หายใจ
ได้ค่ะ ถ้าเข้ามาเรียนก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ เออค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าตะกี้สรุปลอกข้อสอบไหมคะ
ยายเด็กคนนั้นมันลอกค่ะยายเด็กคนนั้นโตมาลอกข้อสอบค่ะ
วันนี้นะคะเราได้มาเจอกับหัวหน้าสาขาแม่ใหญ่ของเรานะคะ แม่โอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นคุณแม่ที่สอนพวกเรานะคะ สื่อสารการแสดงครบอย่าง 360 องศา ร้องเต้นเล่นและ acting
โอ้
ผมดรสุชันวุฒิกิ่งแก้วนะครับหัวหน้าสาขาสื่อสารการแสดงคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
เย้
อาจารย์สอนปีไหนบ้างนะคะ
ก็จริงๆก็สอนตั้งแต่ปี 2 ปี 3 แล้วก็ปี 4 ครับ
เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนดูแล้วสนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะต้องมาเรียนกับพี่นะคะ เพราะว่าพี่เรียนทุกวันแล้วมันสนุกมากแล้วก็ได้ฝึกทำอย่างนี้นะคะ เป็นประจำเลย เพราะว่าแม่ก็คอยโค้ชแล้วก็เป็นผู้กำกับให้พวกเราด้วยค่ะ ถ้าอยากสนุกต่อไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ค่ะ
เรายังมีข้างบนรออยู่
ข้างบนเป็นอะไรเป็นห้องเรียนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวอยากจะให้ไปดูนะว่าห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่เราเรียนแบบ 360 องศาทั้งงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเลย มีห้องเยอะมากครับ อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ถ้าอาจารย์พูดขนาดนี้ต้องมานะ ต้องเรียนแล้วนะ
ต้องยื่นแล้วค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
จริง
จริงจริงจริง
เป็นพี่ไกด์สาขาสื่อสารการแสดงนะคะ
ค่ะ
ชื่อฟีฟ่าค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 3 แล้วค่ะ
พี่ฟีฟ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางไหนครับพี่ฟีฟ่า
ทางนู้นเลยค่ะ
โอเคไปไป
ด้วยนะ
ได้
ขอบคุณนะอาจารย์สอนต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
Hi นี่นะคะก็จะเป็นห้องร้องเพลงของเรานะคะ หรือว่า Voice Studio นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถเข้ามาเรียนร้องเพลงที่ในห้องนี้ได้นะคะ ซึ่งเราเรียนกันจริง ๆ ค่ะ จะมีคุณครูนะคะ คอยมาสอนเรารวมถึงทั้งวอร์มเสียงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ไปออกงานจริงแบบครบถ้วน 360 องศาค่ะ
เลิศ
เลิศค่ะ
ใช่ แต่แค่นี้ไม่พอ
ค่ะ
เราจะพาไปที่ห้องนี้อีก
ได้เลย
อ่ะแล้วต่อไปนะคะ เราก็มาถึงที่ห้องนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เอ๊ะ เรียน acting อ๋อ
แอคใจ
ใช่ แต่ acting ไม่พอ
ค่ะ
อยากม่วนไหมพูดก่อน
สุด
พร้อมหรือยัง
ม่วนเหรอ
อ่ะ ไปตามฉันมา นี่นะคะก็จะเป็นห้องใช้สำหรับการซ้อมเต้นนั่นเองค่ะ ก็จะมีครูสอนเต้นนะคะ แบบว่ามีทุก feel มีทุกเพลง ให้เราได้เต้นทุกแนวเลย ไม่ว่าจะเป็น street K-pop เกาหลีเกาใจ ไทยลำเอลแอลยังไงได้หมด แต่วันนี้
ครบเลย
นี่ดู
เออ ไป
ดูความ
อันนี้คือเข้าไปเลย
อ่ะเข้าไปเลยได้เลย
เออเออร้องด้วย
อ่ะฉันร้องด้วย มีให้ร้อง มีให้เต้น
เออ เอาดิ และเออ เออ โอ้โอ้โอ้
เออเออไปไปสนุก
สนุก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เพราะที่นี่นะคะเราเรียนกันแบบ300อะไร
60
องศา
ศา ค่ะ
เซลเซียส
เดี๋ยวถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อที่ห้องถ่ายภาพกันค่ะ
ครบ อุ๊ย
อุ้ย
ค่ะรู้ใช่ไหมคะว่า skill การถ่ายภาพเนี่ยเป็นศาสตร์ที่สำคัญนะคะแห่งการเล่าเรื่องผ่านภาพค่ะและทุกคนนะคะก็จะได้เรียนกันตั้งแต่ปีหนึ่งและทุกสาขาเลยค่ะ
อุ้ยว้าวมาก
อืม
แสดงว่าห้องนี้คือเหมือนเป็นห้องสำคัญเลย
ใช่ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องได้เรียนได้ลองทำจริงๆ นี่ก็เป็นตากล้องยกจนแบบแขนแข็งเลย แขนชาแขนสั่นแต่ว่าสนุกค่ะ
เออ
เพราะว่าเหมือนได้แบบว่าออกไปทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือ
จริง ชอบไหม
ชอบมาก
น่าเรียนสุดๆไหนชอบมากยังไง
เอ้ยทำได้ยังไงอ่ะ
ชอบมากก็ต้องมาเรียนแล้วหรือเปล่า
โอ้งั้นขอใบสมัครเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวขอไปเดินดูซะหน่อยนะตันเนาะ
อ่ะอยากดูด้วย
อ่ะไป
เออ
ได
อ่ะ
ไปดูกั้นจ้า
ไปค่ะ
พี่บีมสุดหล่อเท่กลับมาแล้วเอาดีๆคิดถึง
ใช่ หรอขนาดนั้น
นี่มันพี่บีม
ค่ะ
พาสาวสวยน่ารักปนขี้เล่นเป็นกันเองใครคะเนี่ย
เอ อ
ก็สวัสดีค่ะปีโป้นะคะจากสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลปี 4 ค่ะ
โอ้ปีสี่แล้วนะ
โอ้พี่ ปีสี่แล้วค่ะ
เออแต่น่ารักอยู่เลยเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สตูดิโอนะคะที่ศูนย์มีเดียของเราของม.ศรีปทุมของเราค่ะบทเรียนสุดท้ายนะคะ Dynamic Learning ค่ะก็สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลของเราก็พัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตอบสนองกับอุตสาหกรรมการทำภาพยนตร์แล้วก็พัฒนาให้เด็กๆเนี่ยมี
อืม
skill มากกว่า1อย่างมีความสามารถมากกว่า1อย่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเรามีการให้นักศึกษาเนี่ยได้เริ่มออกกองกันตั้งแต่ปี1เลยทีเดียวใช่แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้แบบทำในหลากหลายหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟ
อืม ค่ะ
การจัดแจงงบประมาณการทำเสียงการตกแต่งให้มันมีความสมจริงมากขึ้นแล้วก็ทุกๆอย่างอะค่ะมันจะนำพาทุกคนเข้าไปสู่ชั้นปีที่4ที่เราจะได้ทำภาพยนตร์แล้วก็ฉายในโรงภาพยนตร์จริงๆกันด้วยค่ะ
อืม อืม นี่ค่ะ
ใช่อย่างปีล่าสุดก็จะมีเขาจะเรียกว่าเทศกาลฉายหนังค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่5เราก็นำภาพยนตร์ของนักศึกษาชั้นปีที่4เนี่ยไปฉายที่โรงภาพยนตร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
นี่ไง ปังมากอันนี้ปังจริง
Pre-Pro-Post นะครับก็ง่ายๆเลย Pre ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียม ในขั้นตอนนี้เราก็จะคิดบท หาพล็อตเรื่องที่น่าสนใจปรึกษากับเพื่อนว่าเราอยากทำหนังแนวไหน หรือว่าจะทำ scope ประมาณไหนวางแผนต่างๆ กะ scope ลงตัวอะไรเรียบร้อย เราก็จะนำขั้นตอน pre เนี่ยไปอธิบายให้กับคณะกรรมการฟัง ซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะช่วยเรากลั่นกรอง
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็เป็นพี่ๆที่เขากำกับหนังมาเยอะมากเลยครับ ซึ่งแบบว่าเป็นสมาคมผู้กำกับแห่งประเทศไทยด้วย
เลย
ใช่มีพี่ปายาปิ่นแก้ว
โอ้
แล้วก็พี่
นี่ชื่อใหญ่มากเลยนะ
พี่บัณฑิตทองดีพี่ออนค่ะ แล้วก็มีพี่ราเชนลิมตระกูล
ใช่ครับซึ่งแบบว่า
แรงมากขนลุก
ชื่อคือคุ้นหูกันอยู่แล้ว
เลย ใช่เป็นแบบตัวพ่ออ่ะ
แล้วก็ไปถ่ายทำกันจริงๆใน production
ค่ะ
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการ present แล้วก็การอธิบายแบบเหมือน touch up กันตลอดกับพี่ๆผู้กำกับครับ ซึ่งแบบว่าทุกคนก็จะได้แบบใกล้ชิดกับตัวจริงประสบการณ์จริงเลย
แรงมาก
ใช่
จริง
อันนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ
ใช่อันนี้
ถ้าเข้ามาเรียนที่นี่นิเทศศาสตร์ศรีปทุมคือได้ใกล้กับตัวพ่อผู้กำกับเลย
จริง
นะ
แล้วก็มาจบที่แบบขั้นตอนโพสต์ที่แบบว่าก็อาจจะมีติเตียนกันบ้างว่าเอ้ย ตรงนี้อาจจะต้องแก้สีนะทำเสียงใหม่นะ เพื่อความสมจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบว่าทั้ง 3 ขั้นตอนเนี่ยก็อยู่ใน process ที่แบบว่าถูกขัดเกลาโดยผู้ใหญ่โดยอาจารย์ แล้วก็โดยพี่ๆแบบว่าที่เป็นที่ปรึกษาด้วยหลาย ๆ อย่างเลยครับ มันก็เลยทำให้แบบโปรเจกต์เนี้ยออกมาได้ในแต่ละทีม
นี่ไง
ใช่
ตรงกับคอนเซปต์ที่ว่าให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนจริงกับประสบการณ์จริงกับตัวจริงในวงการบันเทิงด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ อันนี้จบแล้วนะ
ใช่ จบ
ปังไม่ไหวมีคนกระซิบมาอันนี้นอกรอบคือบอกพี่บีมนี่คือเป็นผู้กำกับใช่ไหมคะ
จึ้ง เฮ้ย
ล่าสุด thesis ที่บิมทำไปก็เป็นผู้กำกับครับ แล้วก็ได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมงานฉายหนัง5ใช่ครับ ภาพยนตร์บีมชื่อว่าฝังใจครับหรือว่า
อ่านหล่อนชอบฝังใจ
หรอ ดูอีกแล้วโอเค
ไม่แล้วล่ะ
อยากดูต้องทำไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็จะมีตัวอย่างของหนังครับ ใช่ไปหาดูกันได้ แล้วก็จะมีอยู่ตรง
นี่ นี่เอ้ยขออย่างงี้ นี่
นี่
มันไม่ใช่สารเสพติด มันคือสิ่งที่จะพาคุณเข้าไปท่องในห้วงลึกของจิตใจคุณเอง
แค่เนี้ยนะ มันจะช่วยได้จริงๆเหรอ
นะ ฟ้ามีอะไรจะบอก เรากำลังจะมีตัวน้อยด้วยกันแล้วนะ
ฟ้า นัดรักฟ้านะ
ฟ้า ไปทำแท้งเหอะ เอาไว้แม่งก็ภาระทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยพี่จะมาแคนเซิลงานกลางคันแบบนี้ไม่ได้ปะอย่าพึ่งได้ปะฟ้า
ฟ้า นัดขอโทษนะ ทุกๆอย่างเลย ถ้าวันนั้นเราไม่ทะเลาะกัน เราก็คงไม่เป็นแบบนี้
เย้ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องอะไรกันเนี่ย
ห้องทำเสียงค่ะ ก็หลังจากที่เราถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ตัดต่อแบบเรียงภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำเสียงในห้องนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็เรียกว่าห้องทำเสียง 7.1 ค่ะ ห้องทำเสียง 7.1 คืออะไรคะพี่บีม
คือห้องทำเสียง 7.1 เนี่ยครับ มันจะเป็นระบบเสียง surround ที่แบบว่าใกล้เคียงกับโรงภาพยนตร์มากที่สุดครับ อย่างเช่นแบบว่าถ้าตัวละครเข้าจากทางซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย เสียงของเราก็จะเล่าเรื่องได้ด้วยว่าเออมันไปจากทางซ้ายไปขวาจริง
ที่เราใส่หูฟัง แล้วบางทีอ่ะเสียงเพลงจะมาแค่แบบ
เหมือนเรา
แล้ว
เหมือนเวลาเราไปดูหนังไง
ใช่
ที่เสียงเหมือนมาจากข้างหลัง
ๆ
มันมาจากข้างนี้อีกข้างหนึ่งไม่มา
ใช่ ห้อง Foley 7.1 เนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะเอาไว้ทำเสียง surround อย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สามารถ record เสียงแบบว่า voice over ทับพูดไปใหม่ หรือเสียงพากย์ซ้ำหรือว่าการ mix เสียงต่างๆ ให้แบบว่าเออมันมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นในเรื่องของเสียงที่มันสามารถเล่าเรื่องให้เราได้ด้วย ก็ได้ด้วยเหมือนกันครับ
เออแต่จริงๆด้านอื่นก็ได้ปะ
ได้
ร้องเพลง
สมมติว่า พากย์เสียงเหมือนแบบว่าโฆษณา
อ๋อ
ดุดันไม่เกรงใจใครเลย
อันไหนลองสิคะอ่ะ
เต็มเขินแล้วอะ
ไม่น่าได้ครับ
เออก็คือได้หมดเลย
ใช่หรือว่าจะอัดเสียงดนตรี mix เสียงดนตรีก็ได้ด้วยเหมือนกันห้องนี้
ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้อง Dek Maharai
เออ
ในห้องนี้ครับก็จะเป็นห้อง Foley นะครับคือทำเสียงประกอบสมจริงนะครับนะบู๊เตะต่อยเสียงกระแทกดังตุบตับหรือแม้กระทั่งเสียงเคาะประตูนะครับหรือเสียงเดินก้าวเดินในภาพยนตร์นะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ใช้ห้องนี้นะครับจัดการทั้งหมดนะครับ
เย้ ก็อยู่กับคุณพี่ไกด์สามสาว
เรียกว่ารวมตัวสาวสวย
เฮ้ย ไม่ใช่สิห้า
ถูก
ใช่ไหม
ต้อง
เออ
เขาเรียกว่า2บวก3
ใช่
เพราะว่าเรายืนพื้นเรื่องความสวยอยู่แล้ว
แน่ วันนี้นะคะตาลก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอบคุณพี่ไกด์ทุกคนมากเลยค่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะ
น่ารักกันทุกคนเลย
ใช่ที่แบบพาเราไปชมไปเจาะไปจุไปเจาะ
เฮ้ย
จิ้มน้ำจุ
อันนั้นจุ่มน้ำจิ้ม เฮ้ย
ได้ไงวะ
เออ
ไม่ได้
ได้ เอาเหอะเอาเหอะได้
จุ่มน้ำจิ้มอะ
สุดท้ายอยากให้พี่เนาะฝากเชิญชวนหรือจะแบบอยากจะบอกอะไรน้องๆที่กำลังจะอยากเข้าที่นี่กันบ้างหน่อย
สำหรับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น ingredient ที่ลงตัวมากๆนะคะสำหรับวงการสื่อสารมวลชนนะคะ ก็อย่างสาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์นะคะ ก็จะทำให้น้องๆทุกคนนะคะ เก่งในทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็สามารถสร้างสื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะแล้วก็สามารถหารายได้นะคะ สร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ด้วย
นี่ไงเลิศ
ส่วนสาขาสื่อสารการแสดงนะคะ ที่นี่นะคะเราก็จะสอนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ครบทุกวงการค่ะ แห่งศาสตร์การแสดงทั้งร้อง เต้นเล่น และก็ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็สามารถทำให้คนที่อยู่เบื้องหน้านะคะ สามารถมีทักษะและ skill นะคะ การเรียนรู้บริหารของเบื้องหลังได้อย่างเต็มที่อย่างเต็มศักยภาพเลยค่ะ
สุดยอดเลย จะเป็นเบื้องหน้าที่ดีได้ก็ต้องรู้จักเบื้องหลังเนาะเลิศ
ใช่
สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะคะ อาจารย์ก็จะเน้นพัฒนาให้นักศึกษามีความสามารถมากกว่า 1 อย่างค่ะ แล้วก็เราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับขั้นตอนการถ่ายทำไม่ว่าจะ pre-production production แล้วก็ post production ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเพื่อสร้างให้นักศึกษามีศักยภาพ แล้วก็ให้สามารถไปยืนอยู่แถวหน้าในวงการภาพยนตร์ได้ค่ะ
โอ
ดีทุกอันเลิศทุกอัน
้ ใช่ค่ะถือว่าเลิศมากค่ะอ่ะปรบมือ
สุด
จริง
เลิศต้องเรียนต้องสมัครร่อนไปสมัคร
ปิดกล้อง
อ่าใช่
อะไรนะ
พูดอีกอันหนึ่งใช่
ใช่ต้องพูด
เหรอ
ที่มันเป็น
ได้ค่ะ
เอาไหม
ใช่
ไป
เอาไหม
ถอดจริงจริง
ที่เอ้ย